สวัสดีปีใหม่จ้า วันนี้ปีใหม่เลยมาหลายวันแล้ว แต่ว่าก็ยังใหม่อยู่เนาะ เออ ป้าจะ ป้าห่างหายไปนาน ป้าห่างหายจากทำคลิปไปนานพักหนึ่ง แต่ว่าก็อยากจะทำเพิ่มเพื่อจะทำคลิปเพิ่มเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับทุกๆคน ทำช่อสร้างรายได้ให้ให้กับทุกๆคนที่มีต้นไม้อยู่รอบๆบ้านเรา เราปลูกง่ายๆคือขึ้นนานอยู่นานอายุยืน เราก็พอออกดอกออกมาสวยๆอย่างนี้เราก็จะเก็บมากำเป็นดอกไม้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเราได้จ้ะ วันนี้เรามีดอกเข็มเนี่ย ป้ามีดอกเข็มป้าก็จะมากำอย่างเงี้ย เอาไปขายได้ค่ะ วันนี้ป้าจะทำเป็นดอกบานไม่รู้โรย วันนี้ป้าจะมาสอนหัดทำกำบานไม่รู้โรยกัน ซึ่งกำง่ายมาก แล้วก็อยู่ทนอายุยืนเป็นเจ็ดวันยังสวยอยู่เลยค่ะ อันนี้สร้างรายได้ได้นะคะ อันนี้ป้าจะมาทำให้ดูกันเลย อย่างนี้ค่ะ ใบเตย เรามีใบเล็กกว่านี้ก็ได้นะ แต่อันนี้ป้าวันนี้ป้ามีใบใหญ่อย่างนี้ ป้าก็จะพับเป็นสามเหลี่ยม อย่างที่เราพับช่อใบเตยเนี่ยแหละ พับเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ แต่เราทำสามอัน สามชิ้น สามชิ้น เอามาประกบกันอย่างนี้ค่ะ สามชิ้นอย่างนี้ สามชิ้นอย่างนี้นะ จับเรียง เอาอัน เอาอันตรงกลางเนี่ย เอาไว้ เอาไว้ข้างบน อันตรงกลาง สองข้างนี้ก็จะ สองข้างนี้ก็จะต่ำหน่อย อันตรงกลางนี้จะสูงหน่อย แล้วเราก็เก็บบานไม่รู้โรยมาเนี่ย บานไม่รู้โรยเราก็จะเก็บก้านยาวหน่อย ก้านยาวอย่างนี้ เราจะเอาดอก ดอกหนึ่งดอกเนี่ยเอาไว้สูงหน่อย แล้วเราก็จะเรียงลงมาเรื่อยๆ เรียงลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ เรียงลงมาแบบต่ำลดหลั่นลงมาเรื่อยๆใครที่มีเยอะนะ มีเยอะเพื่อจะพอที่จะเอาไปขาย เอาไปขายที่ตลาดได้ก็ ก็ทำไปขายที่ตลาด แต่ถ้าคนมีน้อยๆ มีไม่กี่ต้น ก็กำไหว้พระที่บ้านเราได้ค่ะ อันนี้ป้ามีหลายต้นป้าก็กำเอาไปขายตลาดได้แล้วก็จะจับเรียงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะจะกันเราจะกันเราใหญ่จะกันเราใหญ่แล้วก็จะทำ เยอะดอกได้ค่ะเพราะว่าถ้าจะกันเล็กเราทำมากดอก ก้านก้านบานไม่รู้โรยก็จะใหญ่ ก็จะเข้าจะกันไม่ได้ อันนี้ป้าทำแค่นี้ เผื่อจะกันเราไม่โตเนาะ เรา ก็จะเอาหนังยางรัดตรงนี้เลย หนังยางรัดตรงนี้เลย ทำง่ายๆแล้วก้านก้านบานไม่โรยเนี่ยก็ยาว พอเราใส่แจกัน หรือเรียกว่าเราเอาไปขายก็จะ ก็จะคนที่เอาไปซื้อไปใช้ก็จะอยู่ทนเพราะว่าก้านก้านบานไม่โรยเนี่ยแช่น้ำถึงถึงน้ำ เราก็จะเอาอีกเส้นหนึ่งใบใบเตยอีกใบหนึ่งใบเตยอีกใบหนึ่งเนี่ย เราก็จะพันตรงนี้ ตรง คอกำดอกไม้เนี่ย พันตรงตรง ก้าน แล้วก็รัดตรงโคน แค่นี้ก็ เสร็จ สวยไหมจ๊ะ?